Wait. What? We're not alone.
Hello everybody สวัสดีชาวคอซีรีส์ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมฟิลคอเป็นหนังจะมารีวิวคุยสปอยประเด็นที่น่าสนใจหลังจากที่ได้ดู Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสอง ครับผมอ่าเพิ่งมาเมื่อวานนี้ใครดูจบแล้วก็มาหาเรื่องคุยกันขำๆได้นะฮะ ฟังกันขำๆเหมือนเดิมครับผม ผมเพิ่งปั่นไป แปด ตอนนะ แปด episode เมื่อคืนนี้ก็รีบทำคลิปเลยนี่แหละครับ ซีซั่นสองนี้ก็ยังคง แปด ตอนเหมือนเดิมนะครับ เฉลี่ยตอนละ ยี่สิบ กว่านาที สั้นๆไม่ยาวมากนะ แปด ตอนก็ประมาณ เกือบเกือบสามชั่วโมงก็จบแล้วนะครับ มาถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมซีซั่นสองนี้เลยเป็นยังไงบ้างละกัน โดยไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องไปเล่าเรื่องยงเรื่องย่อเลยเนาะ หลายๆคนถ้าเคยดูซีซั่นแรกก็คงจะรู้ว่ามันต่อกันเลยนะฮะ เอาสิ่งที่ผมค่อนข้างรู้สึกว้าวก่อนนะฮะ แล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าซีซั่นแรกอย่างเห็นได้ชัด นี่ต้องคุยก่อนเลยก็คือเรื่องภาพนี่แหละครับ บอกเลยว่าพัฒนาได้อย่างชัดเจนมากๆในทุกส่วนเลยนะที่ได้ดูเนี่ย คมคมตอนซีซั่นหนึ่งเนี่ย ตอนรีวิวเนี่ยผมยังบ่นอยู่เลยนะว่าเรื่องภาพเนี่ยทำไมมันดูไม่ค่อยสวยนะ นี่เป็นซีรีส์ที่ทาง Netflix ออกทุนให้กับ DreamWorks แต่ดูแล้วเหมือนแบบเป็นแอนิเมชันที่ทำลงฟรีทีวีอะไรแบบนั้นน่ะ ไม่สมกับเป็น original series จากทาง Netflix นะ ในซีซั่นนี้เนี่ย โอ้โห ถูกปรับปรุงออกมาในเชิงบวกแทบจะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น motion ตัวละครนะครับ ที่ซีซั่นแรกดูขยับแบบแข็งๆทื่อๆ ซีซั่นสองเนี่ย โอ้โห เคลื่อนไหวได้อย่างไหลลื่นเนียนตาเหมือนคนจริงๆแล้วนะ สังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดิ เช่นผิวจะดูเลื่อมๆ เช่นผมที่แบบดูแบบสยายเป็นเส้นเป็นเส้นดูแบบเงางามอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอะยิ่งเรื่องวิวนี่โอ้ยมีมิติมากเลย ต้นไม้ใบหญ้า น้ำแม่น้ำหรือว่าน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย กลมกลืนกับพวกไดโนเสาร์หรือว่าตัวละครคนในเรื่องเลยนะ เออ ในซีซั่นแรกเนี่ยยังดูแห้งๆ ยังดูแบบทื่อๆอยู่เลย ต้องบอกว่ามันปรับปรุงขึ้นมาได้เยอะมากนะครับ ซีซั่นแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่ไดโนเสาร์นะครับ ที่เขารู้สึกว่าจะเน้นเป็นพิเศษอ่ะ จะรู้สึกว่ามีมิติมากกว่าอย่างอื่นอ่ะ ซีซั่นเนี้ย ไม่ได้เน้นแต่ไดโนเสาร์แล้วนะครับ ทุกอย่างดีขึ้นหมด แล้วยิ่งไดโนเสาร์เนี่ย ที่ซีซั่นแรกว่าเน้นแล้ว ซีซั่นนี้นี่ยิ่งแบบอารมณ์คล้ายๆแบบ ซี จี เหมือนในภาพยนตร์ที่เราได้ดูแล้วนะ พวกไดโนเสาร์บางตัวนะฮะ นี่น่าจะทำให้แฟนๆจูราสสิกปลื้มกับการดูซีซั่นสองนี้มากขึ้นนะ เออ เชื่อว่าทาง DreamWorks เนี่ยน่าจะได้ feedback อะไรไปหลายๆอย่างนะ แล้วอาจจะเป็นทาง Netflix อาจจะให้งบให้ทุนในการทำแอนิเมชันเรื่องนี้มากขึ้นก็ได้ทำให้ภาพมันงานออกมาแบบนี้ ผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะ ว่าทุนเขาเยอะขึ้นไหม หรือว่าไอซีซั่นแรกเนี่ยมันสร้างไว้นานแล้วหรือเปล่า มันเลยไม่สวยเท่าซีซั่นนี้ แต่ซีซั่นนี้เรื่องภาพเนี่ยยกนิ้วให้เลยว่า เออ สวยขึ้นเยอะ แล้วในส่วนในเรื่องของบทแล้วก็การเดินเรื่องล่ะ ในซีซั่นสองนี้เป็นยังไง ถ้าเอาแบบภาพรวมนะที่เอาไปเทียบกับซีซั่นแรกเลยผมว่าก็ยังดูสนุกครับเพลิดเพลินคล้ายๆซีซั่นแรกเลยใครถูกใจซีซั่นแรกซีซั่นสองน่าจะดูได้แบบไม่มีปัญหาในระหว่างทางเนี่ยก็จะมี Easter egg มากมายเหมือนซีซั่นแรกเลยที่สอดใส่เข้ามาเป็นระยะระยะเอาไปเทียบเคียงกับ ภาพยนตร์ได้เลยนะโยงกันได้หมดเลยอ่ะจับโยงกันได้แบบสนุกสนานโดยซีซั่นสองเนี่ยก็จะเน้นการเอาตัวรอดในเกาะอิสลานูบลาของเด็กๆทั้งหกคนมากขึ้นนะฮะไปที่ไหนเนี่ยก็เจอแต่อันตรายเจอแต่ไดโนเสาร์เข้าป่าก็ไม่ได้อยู่บนถนนหลักก็ไม่ได้แม่งไดโนเสาร์เพ่นพ่านเต็มไปหมดซึ่งหลังจากภาคแรกถ้ายังจำกันได้นะครับคนอพยพออกจากเกาะไปหมดแล้วจำได้ปะแต่เด็กๆเนี่ยขึ้นเรือไม่ทันมาไม่ทันก็เลยต้องติดเกาะก็ดูเพลินดีนะดูพวกเขาเนี่ยสามัคคีแล้วก็ดูโตขึ้นนะครับดูรักกันละไม่ค่อยง้องแงงไม่ค่อยเถียงกันเหมือนซีซั่นแรกแล้วมิตรภาพของพวกเขาเนี่ยก็ดูแน่นมากขึ้นนะครับดูรักกันดีนะโตทั้งกายโตทั้งความคิดแต่ถ้าคนไปหวังกับภารกิจหรือว่าการเอาตัวรอดแบบยากๆตรงนี้อาจจะผิดหวังนิดนึงด้วยความที่ในเรื่องเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เรทของการ์ตูนเนี่ยเจ็ดบวกทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้ลำบากยากเข็นอะไรอย่างที่เราคิดนะการเอาตัวรอดบนเกาะดูจะชิวๆแล้วก็แบบง่ายๆนะเหมือนเด็กๆเนี่ยเก่งกันมากเลยตามประสาการ์ตูนเด็กก็แหละพอหอมปากหอมคอในในเรื่องของการเอาตัวรอดนะครับตรงนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงแหละเพราะว่าเรทมันน้อยอย่างฉากไดโนเสาร์ตายหรือว่าฉากคนโดนเขมือบเนี่ยแม่งไม่ให้เราได้เห็นเลยนะครับเขาจะเลี่ยงไม่ให้ดูเลยถ้าสิบสามบวกเนี่ยเราอาจจะได้เห็นมากกว่านี้นะครับในซีซั่นแรกยังมีนะฉากที่มนุษย์โดนเขมือบอะไม่รู้ว่าผู้ปกครองอะไรร้องเรียนไปหรือเปล่านะเลยตัดออกไปเลยซีซั่นนี้ไม่ให้มีแบบนั้นเลย มันรุนแรงไงมันน่ากลัวไง ตรงเนี้ยถ้าใครคิดถึงในเรื่องของความน่ากลัวในเรื่องของความสยองขวัญเนี่ยอาจจะลดลงนิดนึงนะในฉากที่ไดโนเสาร์ออกมาไล่ล่ามนุษย์หรือออกมาแบบวิ่งไล่ล่าอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบ drop ๆลงบ้างนะอย่างทีเร็กที่รอคอยออกมาไล่ล่ายังรู้สึกว่าเฉยๆเลยอะไม่น่ากลัวเท่ากับเวอร์ชันภาพยนตร์นะแล้วถ้าให้พูดถึงความแปลกใหม่ในเรื่องของบทกับเนื้อหานะครับเอาแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างผมอาจจะตัดคะแนนตรงนี้ไปนิดนึงนะผมว่าซีซั่นสองเนี่ยมีหลายตอนนะที่ค่อนข้างน่าเบื่อแบบแปลกๆนะครับผมรู้สึกว่าบทเนี่ยจะวนเวียนอยู่กับสถานที่เดิมๆหรืออะไรที่ค่อนข้างซ้ำๆที่เราได้เห็นในซีซั่นแรกไปแล้วหลายส่วนเหมือนกันนะฮะตอนนี้คุยกับเพื่อนๆคนหนึ่งที่เขาเป็นแฟนนะของ Jurassic World เนี่ยเขาบอกว่ายังมีอีกหลายส่วนในเกาะอิสลานูบลาที่อยากจะให้ตัวละครเด็กๆเนี่ยไปสำรวจเพราะในเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ยเราอาจไม่ได้เห็นตรงนั้นแล้วนะเพราะมันเล่นเนื้อเรื่องข้ามไปแล้วอะแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับอาจจะมีพื้นที่ใหม่ๆเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่เราจะได้เห็นแต่พื้นที่เดิมๆเนาะหลายที่เลยอะมันก็เลยดูแบบจืดๆนะฮะแล้วแม่งก็ไดโนเสาร์ที่ใส่มาก็ตัวเดิมๆอะที่เราเห็นไปแล้วนะอาจจะมีทีเร็กที่เรารอคอยออกมาบ้างนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆนะฮะอย่าง สองผัวเมียนักล่าสัตว์นะที่มาล่าไดโนเสาร์บนเกาะที่ทำให้รู้สึกว่าเออมี story อะไรขึ้นมาหน่อยทำให้มีความหวังว่าจะได้ออกจากเกาะเออนั่นแหละเป็นอะไรที่แปลกใหม่แต่ส่วนอื่นเหมือนเดิมนะบทมันวนเวียนอยู่กับนิดๆหน่อยๆบางทีบทเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่มีแบบความลำบากที่มันขยี้ได้มากกว่านี้ไงด้วยความที่เป็นเรทที่ผมบอกมันเลยแบบรู้สึกว่าหลายๆอย่างบางทีมันรู้สึกว่าแช่แข็งแล้วมันน่าจะจบในซีซั่นนี้ได้แล้วนะเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรแล้วจริงๆอ่ะแต่ตอนจบเนี่ยอันนี้พูดถึงตอนจบดันยังจะมีซีซั่นสามต่ออีกแม่งเด็กๆยังไม่สามารถออกจากเกาะนี้ไปได้อีกนะเรือที่จะหนีได้เนี่ยก็มีแค่ลำเดียวนะเมียของนักล่าสัตว์เอาไปแต่โดนเขมือบเรือก็ล่องออกไปจากเกาะแล้วแล้วสองผัวเมียก็ตายทั้งคู่เลยรับกรรมโดนไดโนเสาร์แดกทั้งคู่เลยนะไปยิงไดโนเสาร์ไงก็ไม่รู้ว่าจะออกได้ยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะยืดอะไรไปอีกเนาะบทซีซั่นสามเนี่ยอีกแปดตอนจะมีอะไรยังไงเนี่ยจะออกจากเกาะกันได้ไหมจะได้กลับบ้านไหมถ้ายืดไปถึงซีซั่นสี่นี่จะดูแล้วรู้สึกว่ามันยืดเกินไปละผมว่านะผมให้เต็มที่เลยซีซั่นหน้าน่าจะจบได้ละถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยคงจะไม่สนุกแล้วอะเออเห็นว่าจะไม่รอความช่วยเหลืออีกแล้วนะเด็กๆจะหาทางออกจากเกาะกันละมึงจะต่อเรือกันหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับสรุปเลยแล้วกันนะซีซั่นสองเนี่ยผมให้เรื่องภาพนะที่สามารถดึงให้ดูได้ยันจบนะแล้วรู้สึกว้าวในหลายฉากนะครับแต่เรื่องเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยผมชอบซีซั่นหนึ่งมากกว่าที่ดูเกลี่ยบทแต่ละตอนให้มันออกมาน่าสนใจได้เท่าๆกันเหมือนผมว่านะซีรีส์เรื่องนี้น่าจะจบได้ในซีซั่นเดียวถ้าทำออกมาเนี่ยจบได้เลยนะแต่พอมายืดเป็นสองซีซั่นแล้วดูเดิมๆอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเริ่มยืดละเริ่มยืดละเริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเล่นแต่พยายามจะยืดคงจะจับโยงกับหนังใน Jurassic World สาม ด้วยแหละมั้งต้องรอติดตามมันต่อไปว่าจะมีอะไรในซีซั่นสามนะครับให้คะแนนแล้วกันซีซั่นแรกผมให้ เจ็ดจุดห้า คะแนนซีซั่นนี้ผมให้เจ็ดแล้วกันนะถ้าไม่มีเรื่องอัปเกรดภาพนะผมว่าคะแนนของผมน่าจะตกไปที่หกได้เลยนะผมยังปลื้มกับภาพนะที่แบบมันสวยมากเออที่เขาอัปเกรดภาพขึ้นมานะไม่งั้นคะแนนตกแน่และมีอะไรน่าพูดคุยอีกล่ะถ้าให้จับยกขึ้นมาพูดอะเหรอน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเด็กๆนะฮะในหกคนเนี่ยที่เราได้เห็นการพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดแล้วก็แตกต่างกว่าเขาหน่อยเนี่ยก็คือเจ้าเบนนะที่หลังจากตอนซีซั่นแรกเนี่ยในตอนจบเนี่ยเราจะได้เห็นเบนเนี่ยยังไม่ตายนะครับหลังจากตกรถไฟจากที่สูงลงมาใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยในซีซั่นนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าเขาไปอยู่คนเดียวนานเลยเอาตัวรอดอยู่กับเจ้าบัมปี้นะฮะกินลูกเบอร์รี่ประทังชีวิตไปวันๆแล้วแบบเบนเนี่ยก็แสดงความกล้าหาญออกมานะในการเอาตัวรอดจากนิสัยเดิมๆที่เขาเป็นคนขี้กลัวปอดแหกจนสุดท้ายเนี่ยเราได้เห็นว่าโอ้โห เขาตัดสินใจกูไม่กลัวอีกแล้วนะเผยความกล้าออกมานะครับเอาเสื้อผ้ามามัดผมแล้วก็เหลาหอกเหิกไปสู้กับเจ้าวัวเจ้าอะไรอีกเนาะโอ้เก่งไปเลยอะกลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดารู้สึกว่าเบนเนี่ยในซีซั่นสองเนี่ยจะโผล่ออกมาตอนที่สี่ใช่ไหมแล้วตอนที่ห้าเนี่ยเขาก็ได้เป็นพระเอกแบบเต็มๆหนึ่งตอนเลยเกือบจะไม่ได้ออกเหมือนกันนะเนี่ยเบนเนี่ยฟ้าผ่าทีเดียวกล้าเลยนะเบนแล้วก็ที่น่าสงสัยอีกเนี่ยเจ้าแฮปคนนำทางให้สองผัวเมียขึ้นมาบนเกาะอิสลานูบลาเนี่ยคิดว่าจะรอดไหม เออหลังจากเสียสละลงจากรถแล้วก็ไปสู้กับไดโนเสาร์อ่ะตรงนี้ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสงสัยนะเพราะเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาน่าจะโดนเขมือบหรือเปล่านะเขามีอะไรอ่ะหอกไฟฟ้าใช่ไหมลงไปแล้วก็อาจจะหนีไม่ได้ก็ได้นะไม่แน่ครับซีซั่นสามอาจจะยังปรากฏตัวได้ผมเชื่อว่ายังไม่ตายอ่ะแฮปอะเล่นกับผมไหม <laughs> ฉากที่รู้สึกว่า Easter egg ที่ผมรู้สึกชอบมากที่สุดในซีซั่นนี้นะผมชอบตอนที่เด็กๆไปตรงที่อินโดมินัสเร็กอะในภาพยนตร์ Jurassic World สู้กับ T-Rex แล้วร่วงไปในน้ำโดนโมซาโซรัสเขมือบเด็กๆอะไปสถานที่นี้ด้วยนะเออ ช่วงแรกๆของซีซั่นสองนี้อะแล้วก็ไปเห็นซากของไอ้อินโดมินัสเร็กในทะเลด้วยนะมองลงไปเห็นด้วยเหรอโคตรชอบเลยอ่ะเหมือนแบบเขาพยายามเชื่อมกับหนังอ่ะภาพยนตร์คนแสดงจริงนะน่าจะเป็นอะไรที่ขนลุกขนพองนะพอเห็นฉากนี้นะแล้วตอนสุดท้ายจริงๆเลยอีกประเด็นนึงละกันที่น่าสนใจคือไอ อี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยไอห้องเนี้ยขังตัวอะไรไว้กันแน่ครับอ่าแม่งน่าสงสัยตั้งแต่อยู่ในหลอดแก้วสีฟ้าแล้วนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับเหมือนโดนแบบแช่แข็งหรือสตาร์ฟไว้แล้วเคนจิแม่งดันไปกดสวิตช์สีเขียวอีกเหมือนแบบจะปล่อยมันออกมาแล้วมันก็หลุดออกมานะเออแต่ดูลักษณะคล้ายๆเหมือนอินโดแรปเตอร์หรือเปล่าวะ จะใช่ไหมเนี่ยตรงนี้นี่น่าจะเอาไปเล่นในซีซั่นสามหรืออาจจะเชื่อมไปยังเวอร์ชั่นภาพยนตร์ก็เป็นได้นะไอ อี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยอาจจะเป็นไดโนเสาร์ผสมพันธุ์ใหม่ลึกลับอะไรหรือเปล่า โอ้ยังยังไม่จบครับผมเชื่อว่า น่าจะเอาไปเล่นในซีซั่นสามได้ครับมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะที่เขาพยายามจะเชื่อมไม่ให้ไปเวอร์ชันภาพยนตร์นะอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับก็นี่แหละครับเพื่อนๆล่ะให้กันกี่คะแนนชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนก็ลองพูดๆกันเข้ามาได้นะครับผมผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะที่โดเนทมาเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนรายใหญ่สองท่านเลยนะครับก็มีคุณขวัญชัยนะครับผมสนับสนุนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทเลยนะฮะแล้วก็พี่หนุ่มนะครับเจ้าเดิมนะครับสนับสนุนเข้ามาสองร้อยยี่สิบสองบาทครับว้าวเยอะแยะมากมายขอบคุณทั้งคู่ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับรีวิวคุยสปอยหลังดูแบบนี้นะครับหาเพื่อนคุยบ่นกันไปนะฮะโอเคครับผมเจอกันโยโยโย